สวัสดีนะคะท่านผู้ชมที่กำลังรับชมและรับฟังช่องแม่เจ Channel นะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ จะพาท่านผู้ชมมาดู ชุดปราบเซียนนะคะ หนุ่มขอนแก่นแอดทอนแอดหมีอาจารย์คมหนุ่มเหนือเด่นล่างเขยเหนือนะคะ3ตัวอุทัย จันทร์มนตรีมาแล้วนะคะ ก่อนจะไปรับชมและรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เจด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่สูตรปราบเซียนนะคะ งวดประจำวันที่ 2 เดือน 5 64 นะคะ ปรับสูตรเพิ่มกันหลุดนะคะ 2 ตัวล่างไปกลับนะคะ 12 14 18 20 24 และ 28 นะคะ เน้นหนักๆที่ 28 นะคะ ไปต่อกันที่หนุ่มขอนแก่นนะคะ 2 เดือน 5 64 บน 10 51 50 53 40 54 49 59 กันที่ 60 นะคะ ล่าง 41 61 91 81 58 68 98 08 กันที่ 17 นะคะสำหรับหนุ่มขอนแก่นนะคะ มาตามดูแนวทางหลวงพ่ออำนวยนะคะ ชุดเต็ม 3 ตัวบนนะคะ 310 312 313 330 363 510 552 553 562 563 นะคะ มาตามดูแนวทางของหนุ่มเหนือนะคะ รัฐบาลงวดประจำวันที่ 2 เดือน 5 64 นะคะ วิ่งลูดที่ 1 และ 0 นะคะ 12 16 18 02 06 08 3 ตัวนะคะ 618 218 และ 208 นะคะ ฟันนะคะที่ 16 นะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาตัวฟันไม่เข้านะคะ เข้าที่ 56 ตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมจดแคปหน้าจอกันไว้นะคะ ถ้าชื่นชอบ มาตามกันต่อที่แนวทางของแอดหมีนะคะ รัฐบาลไทย วิ่งลูดที่ 4 นะคะ เน้นๆ 40 43 44 48 03 08 และ 38 นะคะ เน้นๆที่ 43 48 38 นะคะ ชุด 3 ตัว 043 348 เน้นๆนะคะ 840 และ 038 นะคะสำหรับแอดหมีงวดประจำวันที่ 2 เดือน 5 64 นะคะ งวดที่ผ่านมาให้เน้นที่ 65 นะคะท่านผู้ชม แต่ออก 56 นะคะ ออกตัวกลับนะคะ มาดูที่แนวทางเลขบนฟ้านะคะ2 พค 64 นะคะ รัฐบาลไทย บนเด่นที่ 9 และ 8 นะคะ 879 909 79 และ 09 นะคะ ล่าง 99 98 และ 93 นะคะ ตรงๆนะคะปลเมืองในความลับนะคะ มาดูแนวทางเด่นล่างเขยเหนือนะคะ 00 02 10 12 50 52 60 62 90 92 07 17 57 67 97 03 06 13 16 53 56 63 66 93 และ 96 นะคะ เน้นที่ล่างนะคะสำหรับเขยเหนือนะคะ มาตามดูแนวทางของแอดคมนะคะเขาให้ที่ 56 ออกที่ 56 นะคะ มาตามกันต่อค่ะงวดนี้ มาดูกันค่ะว่างวดวันที่ 2 เดือน 5 64 นะคะ จะมาไหมนะคะ 3 เม็ดเน้นๆนะคะ เล่นได้บนล่างเลยนะคะของแอดคมนะคะ 27 28 และ 29 นะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 2 นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมจดแคปหน้าจอกันไว้นะคะท่านผู้ชม มาแล้วนะคะ ชุด 3 ตัวเต็งโต๊ดนะคะ ของอุทัย จันทร์มนตรีนะคะ 028 038 058 068 027 037 057 และ 067 นะคะ เน้นๆที่ 028 และ 038 นะคะ ขอให้รวยๆทุกท่านนะคะ มาดูที่ชุด 2 ตัวของอุทัย จันทร์มนตรีนะคะ เด่นบนที่ 8 และ 7 นะคะ ฟันตัวเดียวที่ 8 นะคะ 28 38 58 68 27 37 57 67 เน้นๆที่ 38 และ 58 นะคะ มาตามดูแนวทางของแอดทอนนะคะ เจ้านี้ก็เข้าทุกงวดนะคะ งวดนี้ให้เด่นที่ 4 5 9 0 นะคะ ชุดจับ 2 ตัวนะคะ 49 59 40 และ 50 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตรงใจกับท่านผู้ชมหรือเปล่า ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมจดแคปหน้าจอไปหาลอตเตอรี่กันนะคะ แม่เจก็นำมาเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ